สวัสดีครับ 8:30 น.ของวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ผมเอา พระกริ่งวัดสุทัศน์ ผมใช้คำว่าผมไม่มีความรู้เรื่องพระกิ่งนะครับ แต่ผมจะขออธิบายในเรื่องของพระกริ่งวัดสุทัศน์ก่อน เพราะผมเห็นว่าพระที่อยู่ในมือผมนี้มีส่วนบางส่วนที่เป็นละไม้คล้ายคลึงกับ พระกริ่งวัดสุทัศน์ เพราะฉะนั้นผมก็จะอธิบายในเรื่องของพระกริ่งวัดสุทัศน์ก่อน ว่ากันว่าพระกริ่งวัดสุทัศน์เนี่ยครับสร้างในสมัยสมเด็จพระสังฆราชแพร ราวๆ24 2485 2484 2488 ประมาณนี้ครับ ที่มาของการสร้างเนี่ยว่ากันว่าสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยไปเยี่ยมไปออกไปเขาเรียกอะไรเอ่ย ไปราชการคือ ไปเยี่ยมวัดบางวัดที่อยู่ในวัดเขตวัดหลวงไปเจอพระ พุทธรูปองค์หนึ่งและก็ ที่เป็นปูนก็ สมเด็จพระสังฆราชแพรเลยขอ กับเจ้าอาวาสวัดนั้นวัดนั้นก็เลยถวายพระพุทธรูปองค์ที่เป็นปูนนั้นมาพอต่อมาพอเอาพระพุทธรูปองค์ที่เป็นปูนนั้นมาถึงวัดพอกระเทาะออกพอปูนกระเทาะกลายเป็นพระพุทธรูปเชียงแสน ทีนี้พระวรกายของพระพุทธรูปนั้นเป็นสีดำ ก็เลยเป็นที่มาว่า ทีนี้ก็มีการบูรณาการในเรื่องของพระพุทธรูปองค์ดำองค์นั้นแล้วก็มีเทฐานใหม่อะไรใหม่เพื่อรองรับเพื่อความสวยงาม ต่อมาทุกครั้งที่ทำการสร้างพระกิ่งหรือทำการปลุกเสกพระกิ่งเนี่ยก็ต้องอัญเชิญพระพุทธรูปสีดำเนี่ยไปเป็นประธานในพิธีเสมอ เป็นที่ชื่นเรียกอะไรเอ่ยเป็นที่ต้องการของกลุ่ม นักสะสมหรือว่าเป็นกลุ่มของนักเล่นพระมาตลอดเพียงแต่ว่าโอกาสจะได้องค์แท้นั้น หาได้ยากมาก ที่ผมมาพูดตัวนี้ไม่ได้แอบอิงแอบหรือแอบอิงหรือแอบอ้างนะครับเพียงแต่ว่าผมจะอธิบายในเรื่องของ การสร้างมาก่อนพระและก็เรื่องราคาเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าการมีพระองค์หนึ่งเนี่ยถ้าคุณจับพระเสร็จในใจคุณคิดว่า จะพระองค์นี้ขายได้กี่บาทเนาะ แล้วจะไปขายให้ใครเนาะ อันนั้นเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับที่อยู่ในหัวผมครับผมได้พระมาองค์หนึ่ง ผมจะคิดในใจว่าพระองค์นี้ เป็นพระอะไรเนาะ มีการพุทธาภิเษกไหมเนาะ ส่วนเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพื่อนๆองค์นี้ผมซื้อมาในราคา100 กว่าบาท ถ้าใครจะมาถามผมในราคา200 บาทถามว่าขายไหมก็ไม่ขายครับเพราะเงิน200 บาทผมก็มี10,000ขายไหมครับผมก็ไม่ขายครับเงิน10,000ผมก็มีครับ100,000ขายไหมก็ไม่ขายฮะเงิน100,000ผมก็มีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคอมเมนต์หรือว่าไม่ต้องมาเสนอหน้า ถามผมมาเพราะฉะนั้นมันจะเสียเวลาเปล่าๆเวลาที่ผมตอบกลับไปแล้วมันอาจจะไม่ถูกใจท่านนะครับ ดูให้จบครับเพื่อนๆปลายคลิปแล้วนี่ผมไปทำทุกคลิปผมไปทำ5นาที3นาทีเพื่อบอกเล่าที่มาของพระ และก็ สอดแทรกความคิดของตัวเองปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ